เดี๋ยวเรานะคะมาทำการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงกันก่อนนะคะ โดยการเข้าใช้งานปุ่มตั้งค่านะคะ โดยกดเข้าที่ อี ดี เอ็ม นะคะ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเมื่อปรากฏเข้ามานะคะยังหน้านี้แล้วนะคะ เรามาดูกันที่โหมดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าเลือกโหมดในการยิงนะคะสำหรับซิงเกิลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยิงแบบหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตในการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และการวัดระยะนะคะค่ะและกล้องที่จะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า ค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำการตั้งค่าหน้าเป้าและโหมดการยิงกันก่อนนะคะ โดยการเข้าใช้งานปุ่มตั้งค่านะคะ โดยกดเข้าที่ อี ดี เอ็ม นะคะ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะเมื่อปรากฏเข้ามานะคะยังหน้านี้แล้วนะคะ เรามาดูกันที่โหมดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าเลือกโหมดในการยิงนะคะสำหรับซิงเกิลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยิงแบบหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรเลื่อนไปทางขวานะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนโหมดนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการยิงแบบเฉลี่ย ห้า ครั้งนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นการยิงแบบซ้ำนะคะ และ tracking ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นการยิงแบบต่อเนื่องนะคะ สุดท้ายค่ะ Rapid R นะคะ ตรงนี้จะเป็นการยิงแบบรัวๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการยิงแบบหนึ่งครั้งนะคะ โดยการเลือกโหมดซิงเกิลนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกหน้าเป้านะคะสำหรับ No ตรงนี้นะคะ จะเป็นการยิงแบบ non prism นะคะ หากเราต้องการเลือกหน้าเป้านะคะ ก็ให้กดลูกศรเลื่อนไปทางขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยิงแบบใช้แผ่นชีตนะคะ และสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการยิงแบบใช้เป้าปริซึมนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราก็จะใช้การยิงแบบเป้าปริซึมกันนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ พี ซี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น offset ของหน้าเป้านะคะ ว่าเราจะเลือก offset ที่ลบสามสิบนะคะสำหรับหน้าเป้าของเราในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ offset ลบสามสิบนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ เอฟ สี่ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะนำเป้าปริซึมมาใช้กันด้วยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการยิงระยะกันนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมที่เราได้นำมาวางไว้นะคะ จากนั้นค่ะกดเข้าที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ Disc ค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะก็ได้ปรากฏเป็นค่าระยะขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราดูที่ค่า H นะคะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สามเมตรสี่สิบแปดเซนกับอีกเจ็ดมิลนะคะ ต่อมานะคะ แซด เอ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าองศาในแนวดิ่งนะคะ และค่า เอช เอ อาร์ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าองศาในแนวราบนะคะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ เอช เอช วี ค่ะ ค่ะ และตัวกล้องนะคะ ก็ได้ปรากฏเป็นค่า เอช เอช วี ขึ้นมาให้เรานะคะ ซึ่งค่า S นะคะ ก็จะเป็นค่า slope นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสี่แปดเจ็ด เมตรนะคะ ค่ะ และค่า H นะคะ ก็จะเป็นค่าระยะในแนวราบนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามจุดสี่แปดเจ็ด เมตรนะคะ ค่ะ และค่า V นะคะ ก็จะเป็นค่าในแนวดิ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด เมตรนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และการวัดระยะในเบื้องต้นค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ และการวัดระยะในเบื้องต้นนะคะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจนะคะ ที่ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่ค่ะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิต ร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซ แม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ